สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เห็นแวบๆ ผู้ใดนั่งอยู่หน้ารถแห่ อาจารย์สัญญาตัวนั้น อาจารย์สัญญาสุดหล่อของเรา อาจารย์สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับอาจารย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตื่นแต่เช้าเถอะวะ ฮะ เลื่อนรถยัง ผู้ใดมาปลุกเลื่อน ผู้ใดมาปลุกสนุก เลื่อนรถ โอ้ แม่น เมี้ยนรถ นึกว่าเลื่อนรถ
ยังบ่ได้เฮ็ดดอก นั่งท่าอยู่
โอ้ รอฟิวอยู่วะ รอฟิวอยู่ วันนี้สบายด้วย
แต่
ของใช่ครับ ของใช่ ของใช่เราตีไปสุรินทร์
กุดรังใกล้ๆ เนี่ย
เออ ใครอยู่ บ้านยังก็บ้านหนองแคนเนี่ยเนาะ
แคนครับ บ้านหนอง ต้องชื่อวัด วัดบ้านหนองแคน 20 กว่าโล
ครับ
ถือว่าแล่น 3 ชั่วโมงผมก็ยังฮอด ไกลนะ
โอ้ ไกลเติบอยู่ดิ
ครับ
ว่า 3 ชั่วโมงนี่ถ่าคนบ่
แวะกินนั่นกินนี่ไปเลย
ใครอยู่ผู้ไปไกล ผู้ไปถ้าไกลดีๆ โดดคักโดดแนว โอ้ สุรินทร์หรือว่าหนองบัวลำภูเนาะ <laughs> คนละฟาก โอ้ คนละฟากฝั่งเลย
จักโลขึ้นน่ะ
แม่นสองกว่าเกือบสามมันดิ
อยู่แล้วก็มีสามกว่า
เออ ประมาณนั้นแหละ
ผมว่าสุดๆ แปด 400 ว่ะ
ครับ
สุรินทร์ไปชัยภูมิกัน นั่นสุรินทร์ชัยภูมิแม่นเนาะ สุรินทร์ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ หนองบัวลำภู
ครับ
ผมว่าแปะ 400 โล
จัดไป <laughs> คนละมื้อดอกก็ไม่ยากดอก
400
โอเคครับ มันๆ ครับอาจารย์
ครับผม
เดี๋ยวยังอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกัน มื้อนี้ออกทั้งสองหน่วยครับพี่น้อง รถแห่ลำแพนไปกุดรัง แล้วเนาะ น้องลำเพลินไปทางฆ้องชัยกาฬสินธุ์ครับผม อัปเดตงานก่อสร้างก่อน พี่น้องได้รับชมกันครับ โอ้ แดดดีครับพี่น้อง แดดดี แดดเปรี้ยงเลย เพิ่นกำลังเก็บไอ้ รถเฮียบกำลังมาเก็บไอ้นี่ อุปกรณ์ไอ้เครื่องตอกเสาเข็มของเพิ่นครับ น่าจะตอกเสร็จแล้ว มื้ออื่นบ่แน่ใจว่าทีมช่างจะเข้ามื้อนี้หรือเข้ามื้ออื่น รอติดตามครับพี่น้อง อัปเดตงานตอกเสาเข็ม งานก่อสร้างห้องพักแดนเซอร์ครับผม กำลังเก็บ นี่ครับพี่น้อง งานตอกเสาเข็ม 18 ต้นราบรื่นไปด้วยดีครับ ด้านหลังเพิ่นก็ตีผังไว้ถ้าเฮ็ดห้องน้ำครับพี่น้อง รอแมคโครเขามาขุดครับ ได้ยินพี่เล็กว่ารอแมคโครเขามาขุด ติดตั้งแล้วก็รื้อต่อบัดนี้ งานรื้อถอน เครื่องจักรตอกเสาเข็มครับ โอ้ ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแฮง ตอกเสร็จตั้งตอนไหนครับนี่ ตอกเสร็จตั้งเมื่อวานแล้วติ
นะครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ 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 โอเค ใครครับ ยังครับ ยัง พี่เล็กยังไม่มา จำลิฟต์เสาเข็มครับ มาตรฐานแข็งแรงทนทานแน่นอน ไม่ต้องห่วงครับ พาพี่น้อง พาพี่พาน้องไปอัปเดตหน้างานแต่ละหน้างานครับ อันนี้ก็ห้องซ้อมดนตรีครับ เดี๋ยวรอตั้งเสาเอกเสาโทวันที่ 8 ครับพี่น้อง วันที่ 8 แต่ถ้าผมบ่มีงานผมก็จะมาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันครับ พิธีตั้งเสาเอกเสาโทครับ โดย หจก. ก่อสร้าง รับเหมาก่อสร้างโดยทีมงาน หจก. เกื้อกูล 1997 ครับผม ทางนี้ก็ห้องซ้อมลำ อาคารซ้อมลำครับ อัปเดตให้พี่ให้น้องได้รับชมกันครับพี่น้อง คันบ่ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง พี่น้องก็สิถามหาครับพี่น้อง นี่ ว่าเพิ่นคืบหน้าไปฮอดไสแล้ว อัปเดตไปฮอดไสแล้วครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเอาเลยเด้อ ผมก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งแล้ว ก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ ด้านในประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพี่น้องเฮา พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนทุกท่านมาลุ้นกันครับพี่น้อง ระหว่างห้องพักแด๊นเซอร์แห่งใหม่ หลังใหม่ อาคารหลังใหม่นี่ สองชั้นนี่ครับ ห้องซ้อมดนตรีนี่ ที่ว่ากำลังสิก่อสร้างพร้อมกันนี่ครับ กับห้องน้ำครับ สามอย่าง กับห้องซ้อมลำนี่ครับ อาคารซ้อมลำนี่ อันใดสิแล้วก่อนกันพี่น้อง <laughs> ลองคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ ท้ายคลิป เอา โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับและสวัสดีครับ